กัณฑ์ที่ 1 ทศพร 19 พระคาถา ว่าด้วยพร10 ประการ ที่พระอินทร์ทรงประทานแก่นางเทพธิดา ชื่อว่าผุสดี ผู้เป็นมเหสี ซึ่งทูลขอไว้ในวันจะจุติจากสวรรค์ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ลักษณะพร10 ประการ ที่พระนางทูลขอ เช่น ขอเกิดในสีวีปราสาท ขอให้จักษุชูชาติคมขำ ขอให้คิ้วโก่งขนงดำ ขอให้มีนามว่าผุสดี ขอให้ได้พระโอรสผู้มีบุญ ขอให้ท้องไม่นูนเมื่อครันมี เป็นต้น อานิสงส์แห่งการทำบุญ กัณฑ์ที่ 1 นี้ จะได้รู้จักเป้าหมายในการอธิษฐานใจ ในการทำบุญทำกุศล และหวังว่าจะให้ตนได้ประสบสุขอย่างไรบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ผุสตีวรวรรณาเพติ อิทังสัทธากปิละวัตถุง อุปนิสสายะ นิโครธาราเม วิหารันโต โปคระวัสสัง อารัพภะ กะเถสีติณ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาในมหาเวสสันดรชาดก หยิบยก ทศพรกัน อันว่าด้วยปฐมเหตุแห่งการแสดงมหาเวสสันดรชาดก ปรารภฝนโบกขรพัด เป็นเหตุตั้ง และว่าด้วยอดีตชาติของพระนางผุสดี ผู้มีความปรารถนาในตำแหน่งพุทธมารดา อันตนกระทำไว้แล้ว ต่อเบื้องพระพักตร์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ตลอดถึงพร10 ประการ ที่พระนางผุสดี ได้ทูลขอต่อองค์อมรินทร์จอมเทวราช เพื่อเป็นธรรมบันเทิงส่งเสริมศรัทธา ปสาทะคุณงามความดีของสาธุชนพุทธบริษัท เป็นลำดับไป ดำเนินความตามพระบาลีว่า เมื่อองค์สมเด็จพระศรีสรรเพชญ สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ทรงชำนะพญามาร และเสนามารด้วยบารมี30 ทัศ กำจัดกิเลสานุสัยที่นอนเนื่องในสันดาน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังหมื่นโลกธาตุให้สั่นสะเทือนเลือนลั่น ยังเสียงสาธุการแห่งเทวดา พรหมทั่วจักรวาลให้เป็นไป พร้อมอรุณรุ่งแห่งเพ็ญวิสาขมาศ บนโพธิบัลลังก์อันประเสริฐ และทรงรับอาราธนาจากท้าวสหัมบดีพรหม ประกาศพระสัทธรรม ยังเวไนยสัตว์ให้ดื่มด่ำ อมตะสุขอันเกิดจากมรรคผล ตามสมควรแก่อุปนิสัยของตนแล้ว ครั้นถึงพรรษาที่สี่ พระพุทธองค์ก็ทรงรับอาราธนา จากกาลุทายี เพื่อเสด็จไปยังกรุงกบิลพัส บ้านเกิดเมืองนอน ตามพระราชประสงค์ของพระเจ้าสุทโธทนะ เป็นพุทธบิดา ใช้เวลาเดินทางครั้งนั้นสิ้น2 เดือน ตลอดระยะทาง60 โยชน์ จนลุถึง กรุงกบิลพัส ประทับอยู่ณนิโครธาราม ที่บรรดาเหล่าพระประยุรญาติจัดไว้ต้อนรับ ลำดับนั้น พระเจ้าสุทโธทนะ พร้อมทั้งเหล่าสักยราช มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะเชยชมบารมีของพระพุทธองค์ กลายเป็นสมาคมแห่งญาติที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยปรากฏมาก่อนในที่อื่นใด แต่เจ้าสักยะที่มีอายุและศักดิ์ที่สูงส่ง หาได้ทำความเคารพต่อพระพุทธองค์ไม่ ด้วยทิฏฐิมานะ ถือตัวว่าตัวเองมีอายุและศักดิ์สูงกว่าพระพุทธองค์ ซึ่งยังหนุ่มมีอายุน้อย พระชินสีจอมธรรมทรงทราบเหตุนั้นแล้ว จึงทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เหล่าพระประยุรญาติได้ประจักษ์ ทำลายทิฏฐิความถือตัวให้หมดไป ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น ยอมน้อมตนอภิวันก้มกราบ แม้พระเจ้าสุโธทนะพระพุทธบิดา ก็ทรงถวายอภิวาทเช่นกัน ในบัดดลนั้น ฝนโบกขรพัดมีเม็ดละอองสีแดง ก็โปรยปรายลงมาในท่ามกลางแห่งสมาคมแห่งญาตินั้น กล่าวกันว่า ฝนโบกขรพัดนี้ จะยังผู้ต้องการเปียกให้เปียกชุ่มชื่นเย็นฉ่ำทั่วสรรพางกาย ส่วนผู้ไม่ปรารถนาจะเปียก แม้ความชุ่มแห่งขนก็ไม่ปรากฏแก่ผู้นั้น ยังความอัศจรรย์และปีติให้บังเกิด แก่เหล่าพระประยุรญาติ และเหล่าสาวกเป็นยิ่งนัก ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลาย จึงกราบทูลถามถึงเหตุอัศจรรย์แห่งฝนโบกขรพัดนั้น พระศรีสันเพชรอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเผยพระดำรัสตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เมื่อครั้งเราเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร บำเพ็ญทานบารมี ฝนโบกขรพัดนี้ก็เคยปรากฏมีมาแล้วดังนี้ ภิกษุทั้งหลายใคร่ปรารถนาจะฟังจึงกราบอาราธนา พระพุทธองค์ชินสีเจ้าจึงได้ยกนิทานในอดีตภพ มหาเวสสันดรชาดก ปรารภเหตุแห่งฝนโบกขรพัด เป็นลำดับ ทั้งหมดนี้ เป็นปฐมเหตุแห่งการตรัสมหาเวสสันดรชาดก มหาเวสสันดรชาดกนี้ มีทั้งหมด13 กัณฑ์ กัณฑ์นี้เป็นกัณฑ์แรก เรียกว่ากัณฑ์ทศพร มุ่งสอนให้เห็นความสำคัญของการอธิษฐาน การทำความดีแล้วต้องมีเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ และปรารถนาอันชัดเจน เพราะหากไม่มีเป้าหมายแล้ว ความพยายามในการทำความดี ก็จะเคว้งคว้างเลื่อนลอย ไม่มีพลังผลักดัน ไม่มีแรงจูงใจให้มั่นคงแน่วแน่ ในการทำความดี เรื่องราวของพระนางผุสดี ในการทศพรนี้ จะเป็นตัวอย่างอันดีในข้ออธิษฐานธรรม คือเป้าหมายของการทำความดี ดังจะกล่าวเป็นลำดับไปดังนี้ ในอดีตกาลล่วงแล้วแต่ปางหลัง มีบรมกษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระนามว่าสนชัย ผู้ครองนครเชตุดร ในแคว้นศรีพีรัฐ มีมเหสีผู้ทรงรูปโฉมสิริผิวพรรณงดงาม พระนามว่า ผุดสดี ผู้เป็นมารดาแห่งพระโพธิสัตว์เวสสันดร และจะเป็นพุทธมารดาในอนาคตการข้างหน้า การที่พระนางผุสดีจะได้เป็นพระมารดาของมหาโพธิสัตว์นั้น หาได้เป็นความบังเอิญแต่อย่างใดไม่ แต่เป็นเพราะอำนาจแห่งสัตยาธิฐานในอดีตกาลที่ตนได้กระทำไว้ดีแล้ว ต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ตั้งแต่ภัททกัปนับถอยหลังไป10 กัป ในการครั้งนั้น พระนางผุสดี ได้บังเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพันธุมราช ผู้ครองนครพันธุมดี มีพระคณิษฐภคินีพระองค์หนึ่ง พระนามว่า สุวรรณมาลี ในวันหนึ่งพระเจ้าพันธุมราช ราชบิดา ได้พระราชทานแก่นจันทร์อันมีค่ายิ่ง แก่พระนางผุสดี พระราชธิดา พระนางก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะแก่นจันทร์แดงนั้นเป็นของหอม เหมาะแก่การทำเครื่องประทินโฉมของสตรียิ่งนัก นับว่าเป็นของขวัญที่ต้องแก่วิสัยของหญิงสาวเป็นอย่างยิ่ง แต่แทนที่พระนางจะนำแก่นจันทร์นั้นไปทำเครื่องลูบไล้ประทินผิวเสีย แต่พระนางกลับมาครุ่นคิดในสิ่งที่หญิงสาวแรกรุ่นไม่นิยมคิดกันว่า อันธรรมดาความงามนั้นเป็นของไม่จีรังยั่งยืน ไม่นานก็ต้องเหี่ยวแห้งเปลี่ยนแปลงไป ความงามแห่งใจ งามด้วยศีล งามด้วยธรรม งามด้วยความดีเท่านั้น ที่จะอยู่ยั่งยืน ทำให้เราแก่ไม่น่าเกลียด แก่อย่างมีคุณงามความดี อย่ากระนั้นเลย เราจักทำแก่นจันทร์นี้ ให้กลายเป็นบุญกุศลติดตามเราไปตลอด ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เมื่อคิดได้ดังนี้แล้ว จึงเข้าไปหาพระราชบิดา ทูลขออนุญาต นำแก่นจันหอม ไปบูชาพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสีเป็นประมุข ซึ่งประทับอยู่ณ มฤคทายวันวิหาร ใกล้กรุงพันธุมดีนั่นแล พระเจ้าพันธุมราชทรงอนุโมทนาด้วยปิติยิ่งในการกุศลครั้งนี้ แล้วพระนางผุสดีราชธิดา ก็ได้บดแก่นจันทร์ให้เป็นผงจุนอันละเอียดอ่อนใส่ในผอบทองคำนำไปโปรยเป็นเครื่องสักการะณรอบพระคันธกุฎี ก่อให้เกิดกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวลไปทั้งวิหาร แล้วจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าองค์พระวิปัสสีพุทธเจ้า สดับฟังธรรมเทศนา ยังใจให้เอิบในรสธรรมแล้ว จึงประกาศถึงความปรารถนา เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงไว้ซึ่งอนุตตรธรรม หาผู้เสมอเหมือนมิได้ ด้วยอำนาจที่หม่อมฉัน ได้ทำสักการะบูชาพระพุทธองค์ด้วยจุลแห่งแก่นจันนี้ ขอให้หม่อมฉันสำเร็จความปรารถนา ได้เป็นมารดาแห่งพระพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันเลิศเช่นกับพระองค์ด้วย ขอให้หม่อมฉันสำเร็จความปรารถนา ได้เป็นมารดา แห่งพระพุทธเจ้าผู้ทรงคุณอันเลิศ เช่นกับด้วยพระองค์ ในอนาคตการข้างหน้านู้นเถิด ขออำนาจแห่งบารมีทาน จงปกป้องประคองเหตุ อย่าให้หม่อมฉันคลาดเคลื่อนจากผล ที่ปรารถนานี้เลย พระศาสดาวิปัสสี ทรงเล็งเห็นมูลเหตุ คือศรัทธาอันมั่นคงของพระนาง จึงอนุโมทนาพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของเธอ จักสำเร็จแน่นอน ในอนาคตการนู้นแล พระราชธิดาผุสดี ครั้นได้สดับพุทธพยากรณ์เช่นนั้นแล้ว ก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง นับแต่การบัดนั้นเป็นต้นมา พระนางก็ไม่ได้ประมาทในการให้ทาน รักษาศีล หมั่นทำบุญบำเพ็ญกุศลอยู่จนตลอดสิ้นอายุไขของตนแล การทำความดีแล้วตั้งสัตยาธิฐานเช่นนี้ เป็นการตั้งเป้าหมายแห่งการทำความดีเอาไว้ ทำให้ตนตั้งมั่นในความดี ไม่ไขว้เขวในทางอื่น และผู้ที่จะทำสัตยาธิฐานนั้น นอกจากจะทำความดี และมีเป้าหมายแห่งการทำดีแล้ว ยังต้องเป็นผู้ไม่ละปัญญา รักษาสัจจะ เพิ่มพูนจาคะ และมีอุปสมะ คือความสงบใจ ด้วยพระการทำความดีทุกอย่าง จะขาดซึ่งปัญญาความรู้ชัดไม่ได้ จะเห็นได้จากพระนางผุสดีราชธิดา พอได้รับแก่นจันหอม ก็เกิดปัญญาพิจารณาเห็นว่า หากเรานำแก่นจันนี้ประทินผิวกายของตน ก็เป็นความงามเพียงชั่วครู่ชั่วคราว ไม่จีรังยั่งยืน ควรที่เราจะอาศัยแก่นจันนี้ สร้างบุญกุศลอันเป็นความดี ความงามที่แท้จริง และการที่พระนางตั้งความปรารถนา ให้เป็นมารดาของพระพุทธเจ้านั้น ก็ย่อมบ่งชี้ถึงปัญญาของพระนาง เพราะตำแหน่งพุทธมารดานั้น เป็นสถานะที่ยิ่งใหญ่ และบุตรที่จะเกิดมานั้น เป็นบุรุษที่ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการ ล้ำเลิศที่สุดในโลก หัวใจของสตรีนั้น จะมีอะไรปลื้มปิติไปกว่า การได้บุตรที่ดีนั้นไม่มี นี่คือส่วนปัญญาของพระนาง อันดับต่อมาต้องมีสัจจะ คือความจริงใจ ดำรงมั่นไม่ไขว้เขว จากสิ่งที่รู้ด้วยปัญญานั้น ดังเช่นเห็นด้วยปัญญาว่า ตำแหน่งพุทธมารดานั้น มีประโยชน์เกื้อกูล เป็นฐานะที่ยิ่งใหญ่ ดีจริง ก็ดำรงมั่นต่อตำแหน่งนั้น ไม่ไขว้เขวออกไปจากเป้าหมายนั้น นี่คือสัจจะ ความจริงใจ ดำรงมั่นไม่เอ็นเอียงไปทางอื่น นอกจากมีปัญญาและสัจจะความจริงใจแล้ว ยังต้องมีจาคะ คือการเสียสละ เสียสละอะไร เสียสละวัตถุสิ่งของ เสียสละความเห็นแก่ตัว เสียสละความสุขสบายเล็กๆน้อยๆ เพื่อบรรลุผลที่ตนปรารถนา ดังพระนางผุสดีเสียสละแก่นจันทร์ แทนที่จะยึดไว้เป็นของของตน ก็เสียสละบูชาแด่พระรัตนตรัย ครั้นได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว พระนางก็เสียสละความสุขสบายที่เคยมีมาแต่ก่อน มาเอาใจขนขวายในการบำเพ็ญบุญมากขึ้น เสียสละผลส่วนน้อยเพื่อผลอันยิ่งใหญ่ในภายหน้า ข้อสุดท้ายก็คืออุปสมะ คือความสงบใจรู้จักการรอคอยผล ไม่ร้อนรนกระวนกระวาย อยากให้ได้ผลเร็วๆยิ่ง ถ้าปรารถนาฐานะที่ยิ่งใหญ่ ย่อมต้องใช้ความพยายามมาก ยิ่งต้องรู้จักสงบใจให้มาก ใจอย่าร้อนด่วนได้ คุณธรรมสี่ข้อที่กล่าวมานี้ คือไม่ละปัญญา รักษาสัจจะ เพิ่มพูนจาคะ อุปสมะ รู้จักสงบใจ เป็นคุณธรรมควรที่ผู้ตั้งสัตยาธิฐาน จะทำให้เกิดมีในตน พระนางผุสดีครั้นสิ้นอายุขัยแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดเป็นพระนางเทพอัปสร นามว่าผุสดี ดำรงตำแหน่งเป็นพระชายาแห่งองค์อมรินทร์เทวราช ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เสวยทิพยสมบัติ อย่างสุขสำราญพระทัยไม่มีใครปานอยู่ณที่นั้น จำเนียนการต่อมา บุพนิมิตแห่งการสิ้นอายุไข ก็ปรากฏแก่พระนางคือ ดอกไม้ที่ประดับกายเหี่ยวเฉา มีเหงื่อไหลออกจากกาย รัศมีไม่เรืองรอง ภูษาเครื่องประดับมีสีหม่นหมอง และจิตใจไม่ยินดีในทิพยสมบัติ เมื่อองค์อมรินทร์เทวาธิราช ทรงพิจารณาบุพนิมิตทั้งห้าอย่างของเทพอัปสรผุสดีเช่นนั้น ก็ทรงรู้ทันทีว่า ถึงเวลาที่นางเทพอัปสรผุสดี จะต้องจุติจากสวรรค์แล้ว จึงนำไปสู่นันทวันสวนสวรรค์อันรื่นรม แล้วตรัสบอกถึงเหตุแห่งการสิ้นอายุไขนั้น จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ครั้นได้ฟังเช่นนั้น นางผุสดีเทพอัปสร จึงขอพร10ประการดังนี้ 1. ขอให้หม่อมฉันมีในตาดำขลับ งามดุจในตาแห่งเนื้อทรายเกิดได้ปีเดียว 2. ขอให้หม่อมฉัน มีคิ้วโค้งงอน ประหนึ่งจันทร์เสี้ยวปรากฏบนฟากฟ้า เบื้องประจิมทิศ 3. ขอให้มีนามว่าผุสดี เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความหลัง 4. ขอให้มีบุตรที่เลิศด้วยคุณ คนยากได้พึ่งพา มีเกียรติยศรุ่งเรือง แม้ชาวต่างแคว้นก็บูชา 5. ยามทรงครรภ์ขออุทธรอย่าได้ นูนโยออกมา ให้มีสันฐานโอนน้อยๆ ดุจคันศรที่ช่างเหลาดีแล้ว 6. ขอให้ปทุมถันทั้งคู่ มีสันฐานสมส่วน ดังดอกบัวตูมอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ 7. ขอให้มีเกศาดำสนิทอยู่ตลอด อย่าให้มีเส้นงอกขาวแม้แต่เส้นเดียว 8. ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่อง สะอาดสะอ้าน อย่าได้มีตำหนิจุดด่างดำ 9. ขอให้หม่อมฉันมีอำนาจ สามารถปลดปล่อยนักโทษได้ 10. ขอให้หม่อมฉันได้เป็นมเหสีแห่งพระราชา แคว้นสีพีราช อันไพบูลย์ด้วยโภคะและเกียรติยศ ครั้นท้าวสักกะเทวราช ประทานพรทั้ง10ประการให้ตามความประสงค์แล้ว พระนางผุสดีก็เคลื่อนจุติจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ตามแต่ผลแห่งกรรมแล เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป ขอให้ติดตามได้จากกันต่อไป ทศพรกันนี้ ประกอบด้วย19พระคาถา ผู้ใดบูชากันนี้ ย่อมได้พลานิสงส์ ส่งให้ได้คู่ครองสมใจปรารถนา และจะได้บุตรธิดาที่ว่านอนสอนง่าย รูปร่างหน้าตางดงาม น่ารัก กิริยามารยาทเรียบร้อย ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการ ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดี อันเกิดจากการฟังธรรมในวันนี้ จงดลบันดาลประทานพร ให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึงพร้อมไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ทศพรกันอันประกอบด้วย19พระคาถา นิฏฐิตาจบแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ